สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูชุดหนึ่งใบเทานะครับ ชุด3ตัวนี้ จะเป็นไก่เหลืองหางขาวนะครับ สีจะหลุดออกมา เป็นสีอ่อนๆประมาณนี้นี่ เอาไปปล่อยเลี้ยงไปปล่อยสวนหลังเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยครับปล่อยท้องหน้าได้ครับ หรือว่าจะไปเฮ็ดพ่อไก่เนื้อได้ครับพ่อไก่บ้าน โครงสร้างดีครับสูงยาว ตัวโตเต็มที่3 โล 5บวกครับ พ่อพันธุ์ก็3 โลบวกถึง4 โล นี่ชุดนี้แล้วก็จะมีอีกสุ่มหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ3ตัว แล้วก็มาดูอีกนี่จะเป็นตัวนี้จะเป็นสีเทาแล้วก็สีดอกหมาก นี่สีจะหลุดมาจากสีเทาทองนะครับ เทาทองหางขาวนี่สีหลุดออกมา เป็นไก่ทรงสูงยาวโครงสร้างดีครับ เป็นเทาเงินเทาสวัสดไม่รู้ ประมาณเขาเรียกเป็นเทาอะไรครับแบบนี้เป็นเทาเงินหรือเทาสวัสดหรือเปล่า สีมันหลุดมาจากสีเทาทองครับ แล้วก็จะมีตัวข้างในตัวข้างใน ส่วนตัวนี้จะเป็นหลุดมาจากสีเหลืองหางขาวนะครับ จะบางท่านก็เรียกเป็นโย แล้วแต่คนเรียกครับ สูงยาวทุกตัว ขนยังไม่ขึ้นนะครับ ขนคอกำลังเริ่มแทงขึ้นมา ไก่ทรงสูงครับสูงยาวสูงยาวดีอยู่ แล้วก็จะมีตัวเทาเล็กๆข้างล่างนี่สีมันหลุดมาจากสีเทาทองครับ ประมาณนี้ครับ สูงยาวดีได้ครับ ตัวนี้ก็สวยนะนี่ สูงยาว หางขาวดี ปากแข็งสวยนะตัวนี้ ตัวเทานี่ชุดนี้ก็อัดกล่องได้เหมือนกัน ชุดนี้ก็หนึ่งใบเทานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีรุ่นเด็กๆ ครับ กะประมาณนี้ครับ เผื่อใครสนใจ อยากเอาไปเลี้ยงไปปล่อยท่งไฮ่ท่งนา ปล่อยสวน หรือจะเอาไปเฮ็ดพ่อไก่เนื้อก็ได้ครับ สีหลุดมาจากพัฒนาไก่สวยงามครับ สีมันบ่ได้ครับ เกรดบ่ได้ นั่นก็นั่นนะครับ ประมาณนี้ครับ เบิดฝนแล้วครับ เลี้ยงง่ายอยู่ดอก ดูแลง่ายอยู่ ฝนหมดแล้ว ดินเริ่มแห้งแล้ว อีกหน่อยเกี่ยวข้าวเสร็จไปปล่อยทุ่งนาได้เลย สำหรับคนมีทำเลดีๆ ไปปล่อยทุ่งนา ไปปล่อยสวนครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากติดตามมันด้วยครับ สวัสดีครับ